ท่านกำลังรับฟังรายการ พลิกฟื้นชีวิตด้วยแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ แนวทางพลิกฟื้นชีวิตด้วยแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงตอนที่สามนะครับ หาทาง ลดรายจ่าย เนี่ยบางท่านอาจจะรู้สึกว่า ทำไมเราเป็นคนที่มีรายจ่ายมากเหลือเกิน หาเท่าไหร่ก็ ไม่ค่อยจะพอใช้ แต่ละเดือน ชักหน้าไม่ถึงหลัง อย่างนี้ ชีวิตจะมีความสุข มีความสำเร็จได้อย่างไร แม้แต่วัยรุ่นและหนุ่มสาว คนรุ่นใหม่ที่เพิ่งทำงาน ก็มีปัญหาในเรื่องเหล่านี้ ทั้งหมดนั้น ก็เพราะก่อนหน้านี้เราไม่เคยมีเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียง อยู่ในความคิดมาก่อนนั่นเองครับ ความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม สนุกสนานไปกับสังคม เพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง ทำให้ เรากลายเป็นคนที่ ไม่อยู่ในรูปแบบเศรษฐกิจพอเพียง ครั้นรู้ตัวอีกที ก็กลายเป็นคนที่มีแต่รายจ่าย หารายได้ไม่พอกับรายจ่าย เราจะทำอย่างไร จึงจะหลุดพ้นจากภาวะแห่งความทุกข์ ความอึดอัดเหล่านี้ได้ ก็มีอยู่ หนทางเดียวเท่านั้นคือ เราต้องเปลี่ยนแปลงตนเองครั้งใหญ่ จำคำนี้เอาไว้นะครับทำได้หรือเปล่า เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตนเองครั้งใหญ่ ไม่สร้างภาพ ยอมเจ็บ ยอมอาย แต่จงบอกตัวเองว่า หากเราเจ็บและอายในครั้งนี้ ก็เพื่อชีวิตที่ดีกว่า เพื่ออนาคตที่ดีกว่าในวันข้างหน้านั่นเองครับ เราจะมีโอกาสที่จะลด รายจ่ายของตัวเองได้อย่างไร หนึ่ง กินน้อย เราเคยกินอาหารวันละ สามมื้อ บางทีก็สี่มื้อ ไม่เพียงแต่หมดเปลืองมาก แต่ว่า ยังทำให้อ้วน ไม่หล่อ ไม่สวย เปลืองเสื้อผ้า คนกินมาก อ้วนมาก กลิ่นตัวแรง ต้องซื้อยาดับกลิ่นตัวอีก เสื้อผ้าก็ ซักบ่อย มีแต่สิ้นเปลือง เพราะฉะนั้น กินอาหารวันละสองมื้อพอไหม ลงโทษตัวเอง ก็เรามันจน และ อาหารแต่ละมื้อก็กินมันจานเดียวพอ ไม่ต้องหรูมากด้วย เอาอาหาร ราคาไม่แพง แต่ มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ต้องเข้าใจด้วยนะครับ อาหารที่ราคา ไม่แพงนั้นส่วนใหญ่จะมีคุณค่าทางโภชนาการสูง เพราะว่ามันเน้นผักนั่นเองนะครับ แต่ว่าอาหารแพงๆที่เราไปกิน ในที่ต่างๆนั้นนะครับ บางทีคุณค่า ทางด้านโภชนาการคือที่จะเกิดประโยชน์ต่อร่างกายนั้นมีน้อย เราหันมากินอาหารไทยผลไม้ไทยราคาไม่แพง เช่น กล้วยน้ำว้า ฝรั่งพุทราส้มประมาณนี้นะครับ ก็หาของที่ไม่แพงมากินนะกินกิน ปลากินผักกินน้ำพริกประมาณนี้ อันนี้เราต้องกินบ่อยสักหน่อยนะครับ จริงๆแล้ว ตามหลักโภชนาการนั้น ผักนั้นจะต้องนำ อาหารชนิดอื่นก็คือผักนำหน้า ข้าวตามหลัง เพราะว่าข้าวนั้นมีน้ำตาลเยอะนะครับ เพราะว่ากินเยอะก็ไม่ดีนะครับ ข้าวก็ผัก แล้วก็ข้าวถึงจะตามด้วยปลา แล้วก็เนื้อประมาณนั้นนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าเรา ต้องการที่จะลดรายจ่ายใช่ไหมครับ อันดับแรกพูดไปแล้วก็คือกินให้มันน้อยลง กินเท่าที่ ขออภัยนะครับ กินเท่าที่ร่างกายต้องการเท่านั้น เรา อย่าตกเป็นทาสของความอร่อย ถ้าเราตกเป็นทาสของความอร่อยเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะกลายเป็นว่า หนึ่ง กินเยอะ กินเกินความต้องการของร่างกาย สอง กินบ่อย เพราะว่าอยากอร่อยบ่อยๆ ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหากิจกรรม อื่นทำบ้างนะครับ หากิจกรรมที่ เขาเรียกว่าอะไร เป็น เป็นงานพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจิตใจของเราจะได้ มุ่งมั่นอยู่กับงานจะได้ไม่คิดถึงแต่เรื่องกินเพราะฉะนั้นก็ อาหารจริงๆแล้วอาหารมื้อที่คนเราต้องการก็คือเอ่อเอาตามหลักความจริงนะครับก็คือมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นเพราะว่าเราเหนื่อยมานั่นเองนะครับแต่มื้อ <coughs> ขออภัยนะครับแต่มื้อเช้านั้นเราไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าเราเพิ่งตื่นนอน ร่างกายได้พักผ่อนมาเต็มที่เราก็ไม่ค่อยหิวอาหารเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่หิวก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปกินนะครับอาหารมื้อเช้าอาจจะกิน อ่าอะไรล่ะกล้วยน้ำว้าสัก หนึ่งถึงสอง ใบประมาณนั้นหรือโจ๊กสักหนึ่งซองก็แค่ หกเจ็ด บาทประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็คืออ่าเราได้ลดอาหารแล้วเรามาเสียค่าอาหารเฉพาะมื้อ อ่ากลางวันแล้วก็มื้อตอนเย็นแล้วก็ทั้งมื้อกลางวันและมื้อตอนเย็นนั้นก็กินเพียงแค่อิ่ม คือเราไม่ต้องไปติดใจในเรื่อง รสชาติของอาหาร เมื่อไหร่ที่ เรา เน้นไปที่รสชาติของอาหารเป็นหลัก ไม่ได้ไม่ได้เน้นไปที่เรื่องของคุณค่าทางโภชนาการเมื่อนั้นเราจะกินมากกินเยอะแล้วก็จะกลายเป็นคนอ้วน <laughs> และที่สำคัญก็คือจะพลอยทำให้เราสิ้นเปลือง ค่าอาหาร ในแต่ละวันนั้นเป็นจำนวนมากทีเดียวนั่นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนทำงานทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าเป็นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรซึ่งอาจจะต้องทำงาน หนัก มากกว่านั้นก็อาหารเช้าก็มีความจำเป็นเพราะว่าเริ่มทำงานกันตั้งแต่เช้า ส่วนใหญ่พ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรก็มักจะทานอาหารครบสามมื้อก็คือเช้าเที่ยงเย็นแต่ว่าก็ไม่เป็นความลำบากนะครับเพราะว่า เกษตรกรเรานั้นผลิตอาหารได้เองอยู่แล้วนะครับทั้ง ข้าวผัก ปลาอะไรต่างๆนานาก็หาจากธรรมชาติก็ไม่ได้เป็นการสิ้นเปลืองเพราะฉะนั้นเรื่องอาหารการกินที่ เน้นแล้วก็บอกกล่าวนี้ก็เฉพาะผู้ที่ ไม่ได้เป็นผู้ผลิตอาหาร <laughs> เป็นพวกคนทำงานบริษัทพนักงานข้าราชการอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ซึ่ง จำเป็นที่จะต้องได้เงินเดือนมาแล้วมาซื้ออาหารอันนั้นเราต้องระมัดระวังในเรื่องการกินอยู่นะครับส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนั้นโดยปกติ อาหารหาได้เองแล้วก็ เวลากินจะกินมากกินน้อยก็ไม่ค่อยเป็นอะไรเพราะว่าได้ใช้กำลัง ในการทำงานแล้วก็ร่างกายก็แข็งแรงร่างกายก็เผาผลาญอาหารที่กินเข้าไป จนหมดนะครับทำให้ไม่เป็นโรคอ้วนอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเรื่องของอาหาร ทีนี้เรามาดูข้อที่สอง อ่าใช้น้อย คำว่าใช้น้อยนี้ก็คือ พยายามใช้ทุกอย่างให้น้อยลงไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะเงินทองนะครับอ่า เสื้อผ้า อ่าเครื่องสำอางอะไรต่างๆนานาที่ปกติคนเรานั้น อาจจะต้อง ทำงานแล้วก็หาเงินทองมาซื้อหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นอะไรที่ ไม่มีความจำเป็นที่แท้จริงต่อชีวิตประจำวันของเรานั้นขอให้เราละเรา เว้นเอาเสียบ้างนะครับบางคนเสื้อผ้ามีอยู่เยอะแล้วนั่นนะครับแต่ว่าพอเห็นเสื้อผ้าชุดใหม่สวยๆล่อตาล่อใจเราก็ซื้อซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกบางคนรองเท้ามีเป็น ร้อยคู่นะครับบางคนเสื้อผ้านี่เต็มตู้ไปหมด ซื้อมา ชุดหนึ่งอาจจะได้ใส่แค่ สองสาม ครั้งแล้วก็ไม่ได้ใส่นั่นก็คือใช้เงินอย่างไม่คุ้มค่า อาอาจจะมีความประมาทเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนุ่มสาวนั่นนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับเรื่อง การใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรานั้นไม่ว่าจะเป็นการ อะไรเรื่องรถรานะครับคนมีรถเนี่ยบางคนมีเงินไม่ได้นะครับก็ไปดาวน์รถแล้วนะครับบางครั้งมีเงินนิดเดียวก็ไปดาวน์บ้านแล้วนะครับหลังจากนั้นก็เป็นภาระให้เรามานั่งผ่อนนะครับจริงๆแล้ว ถ้าเราบังคับตัวเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถ หรือจะเป็นบ้านก็ตามนะครับเราจะต้องสะสมเงินให้มากพอก่อนนะครับถึงจะค่อยซื้อ เพราะว่าถ้าเรา มีเฉพาะเงินดาวแล้วมานั่งผ่อนเอานั้น ระยะเวลาที่เราผ่อนนั้นล้วนแต่เป็น ดอกเบี้ยเป็นเงินที่เพิ่มเติมขึ้นมากมายแทนที่เราจะได้ก็มีแต่เสีย เรื่องนี้สำคัญพูดสักนิดหนึ่งก็ได้ครับเรื่อง เรื่องการผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ยนะครับอย่างรถคันหนึ่งเนี่ย ถ้าเราอยากจะมีรถเนี่ยเป็นไปได้ไหมเราสะสมเงินให้ได้สัก หกเจ็ดหมื่นเราก็ซื้อเงินสดเลย เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นรถเก๋งหรือรถปิกอัพนั่นนะครับ หกเจ็ดหมื่นก็ซื้อได้แล้วนะครับถ้าเราต้องการที่จะ ใช้งานจริงๆไม่ได้เอาไว้แข่งกับใคร ไม่ได้เอาไว้อวดกับใคร เจ็ดแปดหมื่นนี้ใช้ได้นะครับโดยเฉพาะรถเก๋งเนี่ยปัจจุบัน สามสี่ หมื่นนี้ก็ใช้อย่างสบายแล้วนะครับ รถ ปิกอัพก็เช่นเดียวกันนะครับราคาไม่แพงเราสามารถที่จะนำมาดูแลนำมาซ่อมนำมาตกแต่งแล้วใช้ได้ จำนวนหลายๆปีโดยราคาที่ไม่จำเป็นต้อง ซื้อราคาแพงไม่จำเป็นต้องเป็นรถใหม่เอี่ยม ยกเว้นว่าเรามีเงินเยอะแล้วอันนั้นก็ไม่ คือถ้าเรามีเงินเยอะแล้วเราก็คงไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปเศรษฐกิจพอเพียงก็ได้นะครับถ้าเรามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วนั่นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคน ก่อนที่เศรษฐีจะมีเงินร้อยล้านพันล้านนั้นเขาจะต้องเป็นคนที่ผ่าน ความรอบรู้ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเขา ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เพราะฉะนั้น การที่เราสนใจแนวทางหรือแนวคิดในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนั้นก็คือเป็นบันไดขั้นที่หนึ่งหรือขั้นที่สองของความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะครับ บางคนขับรถไปทำงานค่าผ่อนรถก็ไม่ค่อยจะมีเติมเชื้อเพลิงรถก็เยอะเหลือเกินถ้าอย่างนั้น เอารถไปคืนเขาดีไหมนั่งแท็กซี่เอาก็ได้หรือไม่ก็นั่งรถเมล์เอาหรือ อ่า จะลองแบบคนจีนเราไม่จำเป็นต้องไปทำงานไกลๆอาจจะค้าขายเล็กๆน้อยๆอยู่ที่บ้าน อ่าถ้าเรามีสถานที่มีทำเลที่พอเหมาะนั่นนะครับก็ ทำงานอยู่ที่บ้านเหมือนคนจีนนะครับส่วนใหญ่ก็จะทำมาค้าขายอยู่ที่บ้านเพราะ จะไม่ต้องเสียเวลาในเรื่องของการเดินทางไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องแต่งตัวอะไรมากมายประมาณนี้ซึ่งเขาจะสามารถประหยัดได้มากทีเดียวนั่นนะครับเอา เงินในส่วนที่เหลือนั้นเก็บออมไว้เพื่อที่จะลงทุนต่อยอดในระยะยาวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการใช้น้อยอย่างหัวข้อที่สองที่พูดถึงนี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงินนะครับขอให้พิจารณาเรื่องรอบตัวนะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ เรื่องที่รอบตัวของเรานั้นพยายามใช้ให้น้อยลงแล้วก็อะไรที่เสียหายก็ซ่อมแซมอย่าเอาแต่หาเงินมาซื้อซื้อแล้วซื้ออีกซื้อมาเก็บไว้เพราะว่า สะสมเป็น สิ่งของที่มันเก่าได้นั้นนะมันมันดูบางครั้งไม่มีประโยชน์นะครับบางคนบอกว่าของเก่าบางครั้งก็ขายได้ราคาแพงอันนั้นก็อาจจะใช่อยู่นะครับแต่ว่าคง บางครั้งถ้าเราไม่ใช่เป็นผู้ที่มีความชำนาญการทางด้านนั้นจริงๆก็อาจจะขายไม่ได้ราคาแพงอย่างที่ว่าก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการสะสมเงินเอาไว้ เมื่อมีมากพอแล้วไปลงทุนในกิจการในกิจกรรมที่เรามีความ ชำนาญมีความรอบรู้นั้นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไป ข้างหน้านั้นก็มีอยู่เยอะทีเดียวนั่นนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูหัวข้อที่สามนะครับ หัวข้อที่สามคือรักสิ่งของของตัวเองเขาบอกว่า เรามีปัจจัยสี่ หรือปัจจัยที่ห้าในชีวิตประจำวันอ่ะสมมุติว่าปัจจัยอย่างที่ว่านั้น ทุกอย่างเรามีหมดแล้ว เราจะต้องรักของของเรารู้จักถนอมรู้จักซ่อม รู้จักดูแลให้ใหม่ สด สะอาดอยู่เสมอนะครับเสื้อผ้า ตากในร่มตากในที่ร่มนั้นนะครับก็จะไม่เก่าง่ายรองเท้าซักล้างเช็ดถูก็จะดูใหม่ ยารักษาโรคเก็บไว้ในตู้เย็นก็จะอยู่ได้นานนะครับ อาหารก็ซื้อมาพอเหมาะ จะกินแค่ไหนจะเก็บได้แค่ไหนก็ควรซื้อมาแค่นั้นไม่ใช่ว่าซื้อมาซะเยอะแยะแล้วก็เก็บเอาไว้ สองสาม เดือนในที่สุดก็ต้องเอาออกมาทิ้งอันนี้เราต้องระมัดระวังนะครับ บ้านเรือนก็ต้องหมั่นกวาดเช็ดถู รถเก่าที่เราซื้อมาก็หมั่นเช็คหมั่นตรวจดูแลน้ำมันเครื่องน้ำกลั่นน้ำมันทุกอย่างที่เป็นของตัวเรานั่นนะครับเมื่อเราดูแลดีเรา หมั่นซ่อมบำรุงเราก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อใหม่ อ่าแล้วมันก็เวลามันใหม่มันสะอาดนั้นเราก็รู้สึกดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เขาถึงบอกว่าให้รักสิ่งของของตัวเองอันนี้เป็นหัวข้อที่สาม ใน หัวข้อหลักที่บอกว่าเราต้องพยายาม หาทางลดรายจ่ายของตัวเองเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่ก็บอกว่า ลดเครื่องดื่มของเมาและความบันเทิงนะ เลือกเอาว่าจะ ลดหรือจะงด <laughs> ก็ทำได้นะครับประหยัดรายจ่ายไปอีกมากหันมาดื่มน้ำสะอาดนะครับเลิกดื่มเหล้า บุหรี่ ของพวกนี้ถ้าลดได้ก็ลด เลิกได้ก็เลิกแต่ถ้าเลิกไม่ได้ก็ลดให้มันน้อยลงเพราะว่ามัน ไม่เพียงแต่ไม่เกิดประโยชน์ต่อร่างกายนะครับยังเป็นการทำลายร่างกายด้วย ในขณะเดียวกันก็ทำให้เราสูญเสียเงินทองค่าใช้จ่ายด้วยบางคนเนี่ยก็แปลกนะครับเวลา ลูกเมียนะครับผู้ชายบางคนอันนี้ไม่ไม่ได้ต่อว่านะครับเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับเผื่อว่าจะเป็นแนวคิดนะครับ เวลาลูกเมียจะซื้อของกินซื้ออะไรในบ้านเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีก็บ่น แต่ว่าเวลาไปเลี้ยงเพื่อนหมดทีหลายๆพันบาทเป็นหมื่นบาทนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดากลายเป็นว่า เรานั้นไม่ดูแล คนใกล้ชิด ไม่รักลูกไม่รักครอบครัวแต่ว่าไปรักเพื่อนไปรักคนภายนอกซึ่ง จริงๆแล้วมันมันใช่หรือเปล่าในชีวิตของเรานั่นนะครับคนที่เราจะต้องดูแลมากที่สุดก็คือคนในครอบครัวของเรานะครับไม่ว่า จะเป็นพ่อแม่ ลูกเมียสามีญาติพี่น้องอันนี้คือคนในครอบครัวของเราเราจะต้องใส่ใจดูแลแล้วก็ ประหยัดที่ตัวเองเสียสละเพื่อคนในครอบครัวสังคมภายนอกนั้นถ้าเรามีเหลือเยอะแล้วเราก็เสียสละทางด้านศาสนาบ้างทางด้านสังคมทั่วไปบ้างแต่ว่าคงไม่ใช่ มุ่งเน้นไปที่การท่องเที่ยวการบันเทิง มุ่งมั่นไปแต่ กินเที่ยวเล่นความบันเทิงอยู่ที่ไหนไปที่นั่นถ้าเป็นประมาณนี้นะครับโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันก็ยากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นเขาคง ไม่สามารถที่จะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ตามบาร์ตามร้านอาหารตามคาราโอเกะไอ้ความบันเทิงความสุรุ่ยสุร่ายเหล่านี้นั้นไม่ใช่ว่าเราใช้ไม่ได้ คือมัน มันทำได้บ้างนะครับแต่ว่าต้องดูความเหมาะความควรกับวัยของเราด้วยนะครับบางทีบางคนนั้น เขา ชีวิตความบันเทิงนั้นเขาได้ใช้ตอน ตอนวัยรุ่นตอนวัยรุ่นวัยหนุ่มคือตอนที่ยังไม่มีครอบครัวคือ อ่าใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้ว ก็เลย พอมีครอบครัวแล้ว อ่าเป็นผู้ใหญ่แล้วมีลูกมี อะไรต่างๆนานาแล้วเขาก็ อ่า อยู่บ้าน คือไม่สนใจเรื่องความบันเทิงแล้วเพราะว่าก็ผ่านมาเยอะแล้วแต่มีคนอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือตอนหนุ่มๆตอนวัยรุ่นนั้น บางทีไม่ได้เที่ยวไม่ได้สนุก อพอมามีครอบครัวมามีลูกมีอะไรแล้วนะครับเกิด ไปหลงไหลความสนุกความบันเทิงท่องเที่ยวกลางคืนคือมามา มาสนุกเอาตอนแก่ประมาณนี้นะครับตรงนี้แหละเป็นอันตรายต่อชีวิตเอามากๆทีเดียวเพราะว่าตอนที่เราอายุมากนั้นเวลาไปเที่ยวต้องใช้เงินเยอะนะครับแต่ว่าตอนเป็นวัยรุ่นนั้นเวลาไปเที่ยวนั้นใช้เงินน้อยอันนี้ทุกๆคนก็รู้ดีนะครับ ไปเที่ยวตอนวัยรุ่นนั้นใช้เงินไม่เยอะนะครับมีห้าร้อยบาทมีพันบาทก็ไปเที่ยวได้แล้วนะครับเที่ยวได้ สองสาม คืนด้วยซ้ำนะครับบางทีไปเที่ยวไม่มีเงินสักบาทก็ไปกันเรื่อยเปื่อยตามภาษาวัยรุ่นแต่ถ้าเป็นคนอายุมากแล้วนั้นนะครับมีเงิน ห้าหกพัน บาทหมื่นบาทนั้นไปเที่ยวบางทีคืนเดียวยังไม่พอเลยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับเรื่องของเครื่องดื่มและความบันเทิงถ้าลดได้ก็ลดเลิกได้ก็เลิกนะครับเพื่อ ครอบครัวเพื่อความสำเร็จในชีวิตของตนเองนั่นเองนะครับ มาดูข้อที่ห้านะครับเขาบอกว่าวันหยุดอยู่บ้าน มีความสุขอยู่กับบ้าน ไม่ต้องไปเที่ยวไหนแล้ว ถ้าเราเพราะว่าเราอาจจะเคยเที่ยวมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเรามีครอบครัวแล้ว เราหวังความสำเร็จในชีวิตแล้ว อยู่บ้านดีกว่าไหม ในวันหยุด ก็ อยู่หาความสุขในบ้าน ดูหนังดูทีวี อ่านหนังสือปลูกต้นไม้ ก็ อย่างอย่างไรก็ตามนั้นนะครับ มันก็ มี คนภายนอกนะครับ เพื่อนฝูงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ญาติ พยายามจะชวนเราไปโน่นไปนี่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะบางทีเราอาจจะมีรถบางทีเราอาจจะมีเงินเขาชวนเราก็เพื่อ อยากจะใช้รถของเราอยากจะให้เราไปช่วยแชร์อะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ ถ้าเรามุ่งมั่นไปทุกเรื่องไม่ปฏิเสธเอาเสียเลยนั่นนะครับ ชีวิตเราก็จะย่ำแย่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปไหนมาไหนเราก็ต้องดู งบประมาณของตัวเองด้วย ดูว่าครอบครัวของเราอยากไปไหม ถ้าเราจะไปเราไปกับครอบครัวของเราดีไหม นานๆไปกับเพื่อนฝูงไปกับญาติพี่น้องสักครั้งหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ใช่บ่อยเกินไป ไม่ใช่ทุกๆวันหยุด เพราะฉะนั้น เรื่องของของการ ลดค่าใช้จ่าย ในชีวิตประจำวันของเรานั้น เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ห้าหัวข้อที่ยกมาคือเรื่องของการกินน้อย การใช้น้อย รักสิ่งของตัวเอง ลดเครื่องดื่มของมึนเมาและความบันเทิง วันหยุดอยู่บ้าน อันนี้คือเป็นเพียง ตัวอย่างที่ยกขึ้นมานั่นนะครับ เพราะว่าเรื่องที่เราจะ ประหยัดหาทางลดรายจ่ายให้กับตัวเองนั้น มันมีเรื่องราวต่างๆนานาอีกมากมาย เพราะฉะนั้นก็ทิ้งเอาไว้ให้สำหรับท่านที่ สนใจต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองก็ ลองไปคิดขยายผลนะครับว่าเราจะต้องทำอย่างไรต่อไป เราจะ ประหยัดตรงไหนเพื่อให้ ชีวิตของเรามีราย เหลือมากกว่า รายจ่าย ก็คือ รายเหลือก็คือว่าเมื่อเรามีรายรับเราเรามี ขออภัยนะครับ เรามีรายรับแล้วนะครับ เราจ่ายแล้วเราต้องมีเหลือ ส่วนที่เหลือนั่นเองก็คือคุณค่าของชีวิต เงินที่เหลืออยู่ในธนาคาร ไม่ใช่ว่าเหลืออยู่ที่เสื้อผ้าบ้าง เหลืออยู่ที่รองเท้าบ้างอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นเงินหรือไม่ก็ต้องเป็นทรัพย์สินเป็นที่ดินประมาณนั้นนะครับ เป็นทรัพย์สินที่สามารถที่จะแปลเปลี่ยนเป็นเงินทองได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้สำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับฟังรับชม ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดทำสิ่งใด ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็อย่าลืม กดติดตามให้กับลุงเผ่าด้วยนะครับสำหรับท่านที่ได้กดติดตามแล้วขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้ท่านจงประสบแต่ความโชคดี ถูก หวยรวยทรัพย์คิดทำสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จ สวัสดีครับ